สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องเองครับบรรยากาศเศร้าๆหน้าบ้านน้องครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งหนึ่งมาแรงนี่ครับ น้องดีดีครับ <laughs> เมื่อคืนก็นอนนอนดีครับบ่ห้อง
บ่ฮ้อนหรอกครับแต่ว่าควักควักอยู่หมดขึ้น
บ่ห้องนะครับ แต่ว่าจักกัดอีหยังต่อกัดอีหยังนะพี่น้อง <laughs> พาไปขับถ่ายมาแล้วครับมื้อเช้าไปย่างขับถ่ายกับดุกดิกกับพี่โดนะครับ แล้วก็เอามาเล่นอยู่นี่เดี๋ยวสิมื้อนี้สิไปซื้อปลอกคอให้ใหม่ครับไปตัวสายจูงนะครับ สิไปซื้อสายจูงสิไปซื้ออาหารมานะครับ เพราะว่าน้องมาฮอดเมื่อวานก็ต้องกินอาหารเป็นประเภทเม็ดของลูกสุนัขอยู่ครับ เพราะว่าน้องเพิ่งแค่สี่เดือนนะครับ นี่พี่โดตอนนี้ยังบ่ทันสามารถที่สิไอ้เฮ็ดอิหยังน้องได้นะพี่น้อง เพราะว่าน้องยังตัวน้อยอยู่ ยังบ่ทันเต็มวัยนะครับ ต้องรออีกเป็นครึ่งปีพุ่นละนี่จังสิมีทายาทนะครับ ตอนนี้ผู้ใดอยากได้ลูกพี่โดก็ติดต่อไว้เลยครับ จองข้ามปีครับ ต้องจองข้ามปีนะครับ เอาเอาเอาตัวนี้ เอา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 เจ้าซื้อหรอบ่เจ้าซื้อแบบใดเอาแบบนั้นก็ได้ แบบนั้นกินได้ เนี่ย คือโดหนีโดอย่ามาวนโต้นี่ขึ้นบันไดก็ขึ้นเอาขาเหยียบมีเบิ่งเนี่ยไปเล่นขี้ต้มขี้ดินมาได้ใส่ละเปื้อนเละตุ้มเป๊ะเหมือนน่ะคือ คือก็ก็เห็นคอมเมนต์ว่าให้ไปหาผสมเลือดร้อยนะครับ เป้าหมายที่เฮาซื้อดีๆหรือว่าไอ้ลาบราดอร์เลือดร้อยมานี่ เพื่อที่สิมาผสมโดครับ บ่ <laughs> ที่ซื้อมานี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้องที่เอามาเลี้ยงนี่เพราะว่าอยากได้ลูกของโดนะครับบ่ได้บ่ได้คิดว่าสิเลือดร้อยบ่เลือดร้อยนะครับ แต่ว่าคือโดนี่เพิ่นเป็นเลือดผสมเฮาก็เลยเอาโตโตแม่ที่เป็นเลือดร้อยมานะครับ เพื่อลูกเพิ่นออกมาก็ยังสิเป็นสายพันธุ์ลาบราดอร์ให้เฮาได้เห็นอยู่นะครับ พี่น้องถ้าแม่นเอาเลือดเลือดผสมมาผสมเลือดผสมนี่มันก็สิไปผสมผสมผสผสานไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับก็เลยต้องเอาตัวเมียที่เป็นเลือดร้อยนะครับ นี่คือสิเอามาผสมโดโดยเฉพาะนะพี่น้องบ่มีผสมเทียมบ่มีผสมหลอดบ่มีผสมตัวอื่นครับก็คือว่าต้องผสมโดอย่างเดียวนะครับ ลูกออกมาเป็นจังใดก็ เอฟ ซี ว่าให้แต่ว่าได้ลูกของโดพุ่นนะจังใดก็อยากได้จังใดก็เอาคือเก่าพุ่นนะ
คนพี่น้องดุกดิก
ใจเพิ่นได้แท้นะนะ <laughs> สิออกมาเป็นจังได
เออ ตัวนี้ตัวนี้คือเลือดลอยไง แต่โดนั้นเลือดผสม แต่โดนั้นเป็นหมาที่แข็งแรงครับหมาร่างใหญ่หมาแข็งแรงนะครับ เป็นสายพันธุ์เลือดเลือดผสมที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ ไอ้ฉลาด สลาดแล้วก็จิตใจดีนะครับสำหรับโดบ่แม่นหมาก้าวร้าวนะครับ เป็นหมาที่จิตใจดีเข้าได้กับทุกคนนะครับ เข้าได้กับทุกโตนะครับ
ดูไม่เก้าล้าว
อืมโดไม่ใช่หมาก้าวร้าวนะครับ แต่ดุกดิก ดุกดิกกับเป็นหมา ดุกดิกเนี่ยเป็นหมาก้าวร้าวครับ
กัดข้อโตหน้าค่ะ
โอ้โด
ดุกดิกนี่เป็นหมาที่ก้าวร้าวครับ
ดูไว้ก่อน
ก้าวร้าวสิบเมตรนะครับพี่น้องแต่ว่าพอแต่เอามาใกล้ๆก็สิเงียบกิ๊บ แต่ถ้าเห็นแนมเห็นอยู่สิบเมตรนี่ไผกับไผเถาะดุกดิกวะ <laughs> บรรยากาศยามเช้าๆครับ มื้อนี้ เบิ่งจากท้องฟ้าแล้ว ฮ้อนแน่นอนครับ หลังจากที่เฮาบ่ได้พ้อแดดมาสามมื้อ มื้อนี้เฮาได้พ้อแดดแน่นอนพี่น้อง
ที่หนึ่งเด้อ
ครับครับ มื้อนี้แค่แน่เนาะบ่เย็นปานใดเนาะ
แม่นบ่ขนาดข่อยยืนอยู่ซื่อข่อยก็เจ้าขี่มอเตอร์ไซค์จั่งใดบ่ใส่เสื้อกันหนาว
ใส่ใส่กำลังถอดลงหัน้
โอ ยเจ้านี่บ่เย็นเพิ่นว่า
ว่ามันพอทนได้อยู่
พอทนได้
เลือกได้
ดักแด้นี่ สำหรับซื้อดักแด้นี่เป็นตะขัวแซ่บนะพี่น้อง ซื้อปีโป้ก็เป็นตะกินแซ่บเป็นตะหวานนะครับ ดีดีกับโดโดนี่กำลังดีครับ บางคนเพิ่นก็ว่าไอ้ ดาดีดาดีโด
เออเพิ่นอยากหยอกเลย
ไงเพิ่นอยากเล่น ได้หมู่ไว้ใกล้เคียงกันครับ
เพิ่นอยากลงอ่ะเพิ่นอยากลงอ่ะ เออเพิ่นอยากลงอ่ะเอาเอา
คือจุดประสงค์พ่อเอก ที่ซื้อหมาพันธุ์นี้มา อยากให้เป็นเป็นซื้อซื้อมาแล้วเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบง่ายๆคือโดนะครับ
โอ้ฟันหูจักซื้อแล้วดีดีแล้ว
เพิ่น เพิ่นอยากให้เลี้ยงแบบเลี้ยงง่ายๆคือโดเพิ่นว่าแต่ว่าตอนนี้คือน้องยัง กินกระดูกพวกกระดูกพวกหยังบ่ได้นะพี่น้องก็เลยตามพื้นมันยังมีกระดูกอยู่ครับปล่อยบ่ได้ ต่อไปต้องเวลากินจั่งซี้พวกจั่งซี้นี่ต้องถิ่มมีอยู่ช่วงหนึ่งเฮาเฮาทิ้งนะครับทิ้งแบบเป็นที่เป็นทางแบบเพราะว่าดุกดิกช่วงนั้นปล่อยเนาะครับ พอมาบ่ได้ปล่อยดุกดิกบัดนี้จักไปกินหม้องใดก็ถิ่มหม้องหั้นนะครับมันก็เลยอันตรายนะครับพี่น้องสำหรับดีดียังเป็นหมาน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเพิ่นใหญ่ขึ้นเพิ่นกัด ละเอียดยำละเอียดมันก็บ่เป็นหยังดอกครับ
กินยานะกินยาบ่
สำหรับดีดี เนี่ย เอิ้นทักทายเพิ่นทักทายพี่น้อง เล่นน้ำเน่พุ่นนะ เล่นน้ำเน่
มาเล่นน้ำเนี้ย
เออ เล่นน้ำผมเน่ พี่นางเล่นน้ำผมเน่ <laughs> เออพี่นางเล่นน้ำผมเน่พุ่นนะ อืม สำหรับมื้อนี้เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำนะครับ วันพระเด้อพี่น้องมื้อนี้วันพระใหญ่ครับสิบห้าค่ำครับ อีตะเกิงตก แน่งเนาะเหมือนพูนพูนอีตะเกิงกำลังสิรับฟ้าครับ พูนหลังต้นไม้ใหญ่ครับ เป็นวันพระใหญ่ครับมื้อนี้เป็น มื้อนี้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกลับมาทำการแสดงอยู่ที่ โคราชครับ มื้อนี้กลับมาที่โคราชเด้อพี่น้องแล้วก็มื้ออื่นกลับมาที่บุรีรัมย์แล้วก็ กลับมาที่ศรีสะเกษบ้านเรานะครับ ไปเป็นกำลังใจให้กันได้ครับไปสนับสนุนผลงานเพลง
ใช่อีหลาหน่อยติดนึงว่าแรกทั้งสองขวดมูเลยพี่น้องเด้อ
ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้องครับ ผลงานเพลงล่าสุดของน้องหญิงนะครับ
เรายืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้อง
หลังจากที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ซอยกันสนับสนุนผลงานเพลงน้องเมื่อวานบวกกับการสลับชมคลิปของทีมงานหลังบ้านหลายๆช่องเนาะครับเนาะหลายๆคลิปกะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ในความฮักความแพงเนาะครับเนาะล่าสุดก็คือว่าติดหนึ่งมาแรงทั้งสองหมวดผลงานเพลงและก็หมวดทั่วไปนะครับหนึ่งในมาแรงนะครับสำหรับ ยืนหนึ่งแมนเขายืนมาแมนน้องนะครับเนาะแล้วก็ยอดวิวยอดกดไลค์กดแชร์ยอดคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอทีมงานหลังบ้านก็ เป็นที่น่าพอใจเนาะครับเนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาสนับสนุนครับทางทีมงานหลังบ้านก็สิคอย ไอ้นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นทางหลังบ้านให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมได้ติดตามกันสำหรับคุณพี่พนมทวนที่เพิ่นมาอยู่วัดเมื่อวานนี้กระทั่งญาติพี่น้องทางพี่สาวเพิ่นได้ติดต่อมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะการที่เราถ่ายทำคลิปวิดีโอไม่ได้มีจุดประสงค์อื่นใดนอกเสียจากว่าเฮาอยากให้ญาติพี่น้องของเพิ่นเห็น ว่าเพิ่นมาพี่เด้อบ่ได้เสียไปไสเพราะว่าเฮาบ่สามารถที่สิติดต่อได้นะครับเฮาบ่มีเบอร์โทรเฮาบ่มีที่อยู่เฮาบ่มีบัตรประชาชนของเพิ่นเฮาบ่ฮู้ว่าญาติเพิ่นเป็นไผแต่ว่าหลังจากที่ เผยแพร่คลิปวิดีโอออกไปแล้วญาติเพิ่นเห็นญาติเพิ่นก็ได้ติดต่อมานะครับเราก็สามารถที่สิ ระบุได้ว่าเพิ่นเป็นไผมาแต่ไสจังใดก็นี่คืออีกหนึ่ง การติดตามคนหายก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะญาติพี่น้องเพิ่นตามหาจนว่าก็บ่เห็นนะครับแต่พอ เพิ่นมาเห็นผ่านช่อง YouTube ของทางเฮาก็คือเฮ็ดให้เฮารู้สึกดีครับอย่างน้อยๆก็เฮ็ดให้ญาติพี่น้องของเพิ่นได้รู้ว่าเพิ่นยังอยู่แล้วก็อยู่ไสสิสามารถไปรับได้หม้องใดนี่คือ เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ดีนะครับ เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิมาดีหรือมาบ่ดีอันนั้นเฮาบ่ฮู้ครับ แต่ว่าเฮามีโลกโซเชียลนะครับ มีการเผยแพร่โลกโซเชียลจังใดเรื่องพวกนี้มันก็มีอยู่ในคลิปอยู่ในกล้องของเฮาอยู่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็บ่ต้องเป็นห่วงบ่ต้องไอ้กังวลในเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่าเฮามีการบันทึกวิดีโออยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการมาของเพิ่นคือเพิ่นมาด้วยความรู้สึกนึกคิดของเพิ่นเองล่ะครับญาติพี่น้องก็ไปตามหาเพิ่นแต่ว่ากับมาพ้อในคลิปก็ถือว่าเป็นถือว่าเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอีกทางหนึ่งให้กับทีมงานหลังบ้านและก็ให้กับครอบครัวน้องอิงเนาะครับเนาะเป็นบุญกุศลอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาในเด้อพี่น้องเช้านี้อากาศก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศานี่แหละครับบ่ลมนะครับ แต่ว่าเย็นอยู่แต่ว่าบ่ลมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณานำครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ